6บล็อกนะครับ e ีที่2นะครับก็วันนี้เดี๋ยวเราจะไปเข้ารัฐพิธีนะผมก็เตรียมชุดมาวันนี้นั่งรถใต้ดินมาลืมถ่ายให้ดูเลยนั่งรถใต้ดินมานะครับ่าเดี๋ยวมาดูบรรยากาศดีตอนนี้ทุกคนกำลังเตรียมใส่ชุดถ่าวเนาะับเดี๋ยวมานะมนต้องมวงลงอ่ะอ่านี่โอ้โหคนนี้ครับเดี๋ยวเช็คเครื่องแตงกายของคุณแบงค์ครับยังไม่เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้กับหัวนะแผ่แผนะ อันนี้อันนี้ติดฝังครับเอาปิดฝังไม่ได้ติดเองมีอะไรถูกบ้างวะเนี่ยโอเคได้อันนี้ถูกอันนี้เดี๋ยวแก้ให้เดี๋ยวแก้ให้ไม่ต้องเปื้อนอะไรล้วคนก็ต้องเลือกเสื้อตัวนี้มาเลยนะเสื้อขาวตัวอื่นก็ไม่เอานะเสื้อตัวนี้ไม่ไม่ใส่เลยเต้ยครับสวัสดีครับอาวิโยครับผู้แทนจังหวัดอยุธยาจากชาวเมืองอยุทยาบางบานครับไหนก็ไว้ขออนุญาตไปเที่ยว ในพื้นที่ที่เท่าครับชวนนะครับทุกท่านเลยไปอยุทยาใกล้ๆกันนะครับเสาทิตไม่รู้จะไปไหนนะครับยุธยาใกล้ๆข่าวชั่วโมงเดียวเองครับก็ถึงแล้วไปกันเยอะนะครับวนี้เเป็นความรู้สึกแต่งชุดขาวครั้งแรกเลยไหมเนี่ยใช่ครับครั้งแรกเลยก็แอบตืนเปนนิดนึงครับก็ศึกษาวิธีการแต่งอยู่ครับลองครับเอาโอ้โหเจอคนอื่นแต่งชุดขาววันนี้แต่งชุดส้มมา ทำไมจอมันเล็กจังเลยอ่ะทำไมจอมันเล็กจังเลยอ่ะโอ้ก็อย่างนี้แหละเป็นไงพี่สบายดีนะสบายดีคุกคนหน่อยอันนี้ช่องช่องเท่าพี่พบใช่ไหมยอ,อ,นะอย่าเชื่อเท่าพี่พบมากนะเ <laughs> ท่าพี่พบขี้โม้ <laughs> ดูครับคนอื่นข่าวมาอันนี้ส้มมาหมดเลย <laughs> สุดยอดนะเนี่ยพี่เจี๊ยมมาเยี่ยมทุกคนนะโอ้สุดยอดเลยนะครับ เอาทุกคนนี้เจอพี่วิโรตัวตึงครับวันนี้ตึงไหมครับพี่ตึงมากครับอะไรตึงครับเสื้อมาฮะเราต้องแบบปี6 2สองมาครับเราได้แค่นี้ครับเราตั้งใจว่าเราจะไม่ซื้อของใหม่ครับนะครับแล้วก็ขยายร่างตามตามตามกาลเเวลา3 4ปีนะครับจะไม่ลดหนุนไมโอ้ตึงตึงเลย โอ้โหดูอันนี้มีพี่ของพี่มีโดดล่มด้วยเหรอพี่อ๋อโรงเรียนให้ครับโรงเรียนฝึกโดดล่มอ๋อโรงเรียนที่เรียนเนี่ยแหละครับไม่ค่อยได้เข้าเรียน,นครับอ๋อโดดเรียนบ่อยโดดเรียนบ่อยโอ้โหเนยครับภูเก็ตเคสองครับโคแซมครับเแบบออหรือโออะไรเนี่ยหล่อมากหล่อมากโอ้มีเขียนันนี้ด้วยเขียอะไรเนี่ยเขียสภาครับอ้เป็นอ่าเขียวว่าสมาชิกและสภานะโอ้โหแต่เดี๋ยวอันนี้ก็เดี๋ยวติดบัตรบางอยู่ดี จริงครับไม่รู้ครับเป็นครั้งแรกครับรู้สึกยังไงรู้สึกยังไงถ่ายได้ดีมานิดก็ต้องของคุณรุ่นพี่อย่างพี่เท่านะครับที่ทําผลงานไว้ดีนะครับแล้วก็ทําให้ประชาชนชาวภูเก็ตนะครับมอบความหวังให้กับพวกเรานะครับแล้วก็เราจะไปช่วยกันผลักดันสุราก้าหน้าให้สำเร็จนะครับในสมัยนี้ครับสุดยอดครับโคแซมาอยู่กับหมออ้อยครับโอ้ยไม่ใส่ ใส่สูตรมาเลยครับนี่ครับเต็มที่มาเต็มอ้าวแล้วบ่าคุณไปไหนเนี่ยมันมันเป็นบ่าบ่าครูครับเดี๋ยวกำลังเปลี่ยนผิดอันครูจำนาญการที่สี่เรียกว่าคูบาคูล่ะก็ตาไปซื้อบาเปล่ยนซื้อบาเปล่ยนวานเปลี่ยนความเที่ยงของเกาไก่อันนี้คือซื้อซื้อจากช็อปปี้ช็อปปี้เท่าไหร่เท่าไหร่ประมาณห้าหกร้อยมั้งเขาดูอันจริงหน่อยฮะเทียบหน่อยฮะอยู่ตราแหนงหลังตรงไหนพี่อ่าอันนี้อัจริงอันจริงจริง อันนี่นะฮะของก๊อลฟครับของก๊อล์ฟเก็บเอเด็ดเด็ดเด็ดหน่วยงานนี่ก็ยากเพราะว่าเพราะว่าพีพชรซื้อเท่าไหร่ครับอ๋อผมจำไม่ได้แล้วครับผมซื้อเหมามาแล้วจะแพ้อยู่นะรวมๆเป็นหมื่นไหมฮะไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงเพราะว่าผมไม่มีเหรียญอ๋อผมมีแต่แพแพแทนเหรียญผมหายเน่ยหนักเลยว่ะไอ้นี่เท่าไหร่อ่ะสามพันไหม ประมาณ3,000 3,500แต่แต่งานมันงานมือไลยต้องให้เขาใช่เพราะว่าอันนี้ก็ทำในเขตผมเองพี่อ๋อเหรอใช่คือเคยไปลงพื้นที่แล้วเขาชิชาวบ้านเขาเันงนนี้งนนี้เปนเรื่ใชญ่เดียเฮ้ยอันนี้ไปทะเลเหรอ next to the Spa It's the river อ่านี่เลยไง river style get ready oh, okay. to jump in and swim across okay. I love you คร yeah. oh, ับเพื่อนอท่านครับสวยไหมล่ะเก่งมาทไมาาลอทาง้นะครับแต่ทั้งีเนอ่าเจอกันอีกสมัอังสมนตรวจ ATK อยู่อารมณ์เรียบร้อยแล้วอ่านะเป็นไหมเราต้องตรวจ ATK ก่อนนะครับทุกคน นี่แล้วก็เปลี่ยนบันนอ่าน,น,นี่น้องการครับนี่สวัสดีค่ะเป็นจริงๆเป็นญาติผมครับ <laughs> ต้องต้องถือศาสก,การจริงๆเนี่ยต้องเป็นเหมือนหลานหลานอันนี้คืออาขูอ่ากงอมาม่าเราน่าจะภูมิใจมีสอสอสอ,สองคน ย้ายมาจากเมืองจีนแต่ผมบอกเลยนะอากองอาม่าผมเนี่ยทาไมขึ้นเรือผิดลำไม่ไปไต้หวันให้เรียบร้อยนี่นะครับตรวจเครื่องแต่งกายถ้าใคร <c oughs> มาก็ซื้อได้นะครับตรงนี้นี่ดูพี่ใหม่ตรวจเครื่องแต่งกายอยู่ <c oughs> นะครับ <c oughs> นี่นี่อันนี้แก๊งนนทบุรีด้วย <c oughs> อ่อประทุมสมุทร สสคฮามอาการอาการโอ <laughs> นี่โอ้ดูไอ้ติมดูแล้วแน่นอนครับไอ้ติมต้องกินชาพอชมากเลยคุณพอชมากเลย <laughs> โอ้คอฟฟออทีเอเดี๋ยว <laughs> จบอังกฤษเนี่ยจบอังกฤษเนี่ยถ้าเป็นสาภาอังกฤษเนี่ยพิธีการเปิดสาภานี่ก็มีพระมหากษัตริย์ร่วมด้วยใช่ไหมเอออ๋อเออใช่ควีนใช่ไหม เออผมไม่แม<อ> <S lly> like ่นว่มไหมครับไม่ไม่ไม่กาบรรยายมันจะมีประเพณีอันหนึ่งก <porque> ็คือว่าหมาควาว่าพอจะมีการเรียกสอสอให้ไปฟัง แถลงอะไรสักอย่างในในในห้องสมุดจะมีตัวแทนของพระมหากษัตริยษมาทำกันมาจะมาเคาะประตูจะมาเรียกครเพื่อเป็นสัญลักษณ์เพื่อยืนยันว่าหน้าสุดๆของประชาชนเนี่ยเขาจะมีการปิดประตูใส่กับตัวแทนพระมหารษแต่ก็ต้องใช้ตัวแทนต้องมาเคาะประตูสองครั้งประมารษครั้งถนึ่งจะเปิดแล้วก็เชิญเชิญสสเดินไปข้ามข้ามล็อบบี้ไปอีกฝั่งไปเข้าเฝ้าเพื่อเปิดสภา แล้วมันจะมีพิธีการมันต้องปิดประตูใส่ก่อนเพราะว่าถเราเป็นสสอคือตัวแทนประชาชนที่ยืนว่าแม่สูงสุดเป็นของประชาชนเขาใหญ่คำฮองว่ะชุดชุดเก่าเก่าตัดมาสิบปีแล้วใส่งานจนมองมาแล้วอ๋อโดเป็นสีไข่มุกเลยด้อ้อสุดยอดสุดยอดเอิร์ธครับโอ้วิบสสอเอิร์ธด้วย สอสอเอิร์ดกับสอสอเอิร์ธครับเดี๋ยวเรามีสอสอเอิร์ดในใจผเอิร์ธอ๋อเอิร์ธระยองอีกเยอะจังวะครับพี่นัทพี่นัทยังไงยังไงครับก็พร้อมนะครับพรุ่งนี้ก็จะมีการปฏิญาณตนแล้วก็เตรียมทําหน้าที่เต็มที่สอสอก้าวไกลหลายคนเตรียมกระทู้แล้วนะครับเตรียมจิติไหมเดี๋ยวมาดูกันว่ากระทู้เดี๋จิติแรกแรกของก้าวไกลคืออะไรในสภานะครับพี่วิโรจน์รู้สึกยังไงกับสู่สภาอีกครั้งก็เหมือนกับบ้านเก่าครับก็เหมือนกับนักเตะเลี้ยวปูที่ ได้ลงมาสัมผัสกับเปลิ่ยนาที่แอนฟิลครับแล้วคือรอบนี้คือจะไม่ได้แชมป์ได้แชมป์ใช่ไหมคือเหมือนรีบกูหรือว่าเหมือนนี้คือเสริมเสริมตัวหนักมากก็ก้าวไกลตอนนี้ก็เสริมตัวหนักมากเหมือนกันเนาะใช่ไหมใช่ไหมเพราะว่าเท่าไหร่ล่ะจากเดิม45 0ิตอนนี้เสริมอีกร้อยหนึ่งอ่าร้อยเออมีเพื่อนเราที่มี จำชื่อทุกคนได้ยังพยายามจะจําอยู่ครับตอนนี้ก็จําจําได้หลายคนละเทคนิคมีผมลรืบากจริงอ่าเรามีเทคนิคนะครับเช่นเวลาใครแนะนําชื่อเล่นให้เราเราก็ท่องไว้ในหัวครับเช่นเท่าวิภพชื่อเท่าก็เท่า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 สักสักเจ็ดถึงสิบเอ็ดครั้งนะครับท่องในใจก็เดี๋ยวจะจําได้โอ้โหทนี้โอ้โหแข่ดีเก่งเดอะสตาร์แทนที่ดีนี่ก็ใส่เข้าไปนี่างเงี้ก็ไม่ใส่นะโอ้โห มีด้วยคนนี้ตัเชด้วยกันเช่เย้ป่าแฝดปาแฝดเฮ้ยแฝดตรงไหนยังไงไปเลยปสวัคะไปกท่านลมาเยกตอบนี้ยสวัสดีค่ะหมาก็เปล่าหมาก็เป๋าตัวมินิพกผักอ่ะ แล้วครับะกีเสด็จมาเปิดสภา5นาทีเท่านั้นเองทำไมครับแล้วก็เสด็จกลับนะครับก็ให้อเบอร์เออ,อพรนะให้ผ่านไปด้วยดีอะไรนะก็ตามสูตรนะใช่ไหมไม่ใช่ตามสูตรตามพิธีกรรมอ่าตามพิธีกรรมนะครับพอเสร็จสิ้นแล้วพวกนี้ก็ภารกิจหลักคือการ โอดเสียไปแล้วมันแก้ไม่ได้โวตประหาสภานะครับเดี๋ยวเรื่อก็เดี๋ยวมาก็เป็นกำลังใจให้คุณเขาครัในการเป็นประธานสภาในครั้งนี้ครับนะครับอ่าอ่าเปิดสภาวันแรกครับผมมายื่นกระทูแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องอ่านี่ตรงนี้นะให้พี่เขาเลยให้พี่เขาเลยเดี๋ยวพี่เขาประทับรับเอาสำเนาด้วยก็ดีครับนี่เดี๋ยวพี่เขาทำสำเนาให้นะอ่า โอ้ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับนี่ได้แล้วได้แล้วยืนเรียบร้อยแล้วครับอ่าพี่มิวสวัสดีครับใช่ไม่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 ใช่ใชอ่าล่ะครับก็วันนี้มาแล้วครับเจอกันอีกวันนี้โหวตประธานสภา,านะครับเดี๋ยวผมมีกระทือจะไปยื้อน,นะครับก็เดี๋ยวยื้อเลยเปิดสภา,าแล้ว นะครับดูว่าเราจะได้เป็นกระทูแรกหรือเปล่านะฮะเ,เ,เดี๋ยววันนี้รอดูบรรยากาศการโหวตนะครับคนอันนี้นนนสสพิมพ์การครับจากบ้านเลเวนคลอนี่ยดเลเวนคลอบ้านอนาคตใหม่โอเคโอเควันเปิดประชุมสภานักแรกนะคะเราจะเลือกประธานสภาดาาาันค่ะก็ ตื่นเต้นไหมคะตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม,ไ,หมไม่ค่ะทาบาข่าวเมื่อคืนแล้วโอเคตามตามนั้นนะมเ,มอเอาละครับจะเริ่มแล้วตอนนี้ท่านเลขาพรพิกก็เริ่มพูดนะครับแล้วก็เดี๋ยวต่อไปเราจะมีเป็นท่านวิโรธเปาอินขึ้นมาเป็นประธานก่อนเพราะว่าอาฟุโสสุดนะครับเือเป็นประธานชั่วข่าวนะครับ อ่านี่แต่ก่อนอื่นนะเราต้องปฏิญาณนะครับข้าพเจ้าแล้วก็ชื่อผู้ชื่อตัวเองนะขอปฏิญาณข้าพเจ้าจะปฏิบัติตามหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์จริตริเพื่อประโยชน์ของประเทศและประชาชนทั้งจะรักษาไว้และปฏิบัติตามซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาาจากักรปรรารนะแหมอยากถ่ายด้วยกันทั้งองอ,อ่า <c oughs> นี่นแบงค์ลงคะแนนไปใช่ไหมใช่ครับ <c oughs> ก็โดยรับนะครับอันนี้เลือกรองประธานนะใช่ไหมคนที่หนึ่ง เขียนไอยเรียบร้อย,ย,อยสะกดยากนิดนึงเนะาะว, <c oughs> วิทยาแก้วฮาราไดอันนั้นสะกดง่ายเนาะอ๋อโอเครู้เลยเรือกใครอายเ,เอาละครับตอนนี้น่าจะผ่านมาประมาณครึ่งชั่วโมงครับเถียงกันเลือกว่าเขียนชื่อสะกดผิดนะับเป็นกระด็นไหมตลกไหมต้ยตลกไหมพี่เบน้น่ะคืออะไรกันเนี่ยคือผมว่าเชื่อเถอะครับก็ นะคือสุดท้ายคือผมมองว่ามองเจตนาว่าใครเลือกอะไรก็ได้มันคล้ายๆกับการเลือกตั้งอ่ะคือถ้าคุณกาอันเดียวแล้วคุณรู้วเลือกใครก็ควรจะให้เขาใช่ไหมไม่ใช่มาบอกว่าได้ไม่ได้อย่างนี้เนาะเรียบร้อยครับไปเป็นกรรมการมานะครับทุกคนผมตะกี้ก็ได้หมออนน๋อง312อคะแนนเย้แต่เมื่อยขามากครับ ตั้งแต่กี่โมงเนี่ยตอนนี้บ่ายสองตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเนี่ยผมยืนชิบหายปวดหลังเดี๋ยวต้องไปคลินิกกายภาพแล้วนะก็แล้วอันดับที่สามก็มีท่านพิเชษเสนอเพียงชื่อเดียวแล้วครับแล้วก็เดี๋ยวจะปิดประชุมแล้วเนาะสวัสดีปฏิพัทน์สวัสดีปฏิพัทธ์ กัแนนที่มีความสุมากครับเออป็นเฝากฝากครับก็ได้ความไว้วางใจเรียบร้อยแล้วนะครับก็เสียดายโอกาสที่จะไม่ได้พูดเยอะๆในสภาแต่ไม่เป็นไรครับจะกลับไปทําหน้าที่ในการควบคุมการประชุมแล้วก็บริหารงานองค์กรรัฐสภาให้ดีให้เป็นสภาที่ทุกคนภูมิใจให้ได้นะครับอ่าเพชรฝากติดตามและซับสไครต์รายการสอสอใต้โต๊ะ ใต้โต๊ะสอสอต้โต๊ะสอสอฝากติดตามใต้โต๊ะสอสอรายการช่องเท้าพีพีพด้วยนะคะอ้ยวันดียเอเออเฮ้ยเอออดีตผู้ช่วยสองคนมาอยู่นี้เออ